สวัสดีครับ ผมเฟรย์นะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 กันแล้วนะครับมีการพบกันระหว่างโบโดกลิมนะครับเจ้าบ้านเปิดรับการมาเยือนของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับจะเตะกันในคืนวันพฤหัสบดีที่ 8 พฤษภาคมเวลาตี 2นะครับหรือตรงกับวันศุกร์ที่ 9 พฤษภาคมตามเวลาประเทศไทยที่สนามแอสไมราสตาดิโอนนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับไปเริ่มกันที่ความพร้อมของทางฝั่งชาวบ้านโบโดกลิมกันก่อนก็แล้วกันนะครับทีมจากนอร์เวย์นะครับในฤดูกาลนี้ยูโรปาลีกเนี่ยทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจนะครับทะลุถึงรอบรองชนะเลิศได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรนะครับเกิดจากการคุมทีมของเชติลคนุเซนนะครับซึ่งรายละเอียดในเกมเลกแรกที่เจอกับสเปอร์นะครับก็ทางโบโดกลิมเนี่ยมีปัญหาตกผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนหลายรายนะครับโดยมี 3 รายถูกพักนะครับทั้งแอนเดรียสแฮมเมอร์เซนนะครับแพทริกเบิร์กและฮาคอสเอฟเยนนะครับแถมโอดินบิยอฟฟุตนะครับกับเดนิเอลบัสซี่ตัวหลักนะของทีมเนี่ยก็บาดเจ็บนะครับก็ทำให้ขาดตัวอะไรไปถึง 5 คนเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของเกมเลกแรกนะสเปอร์นะครับสามารถเอาชนะไปได้ 3 ประตูต่อ 1นะครับโดยได้ประตูขึ้นนำจากแบรนดอนจอห์นสันนะครับตั้งแต่แค่นาทีแรกเท่านั้นเองนะครับนอกจากนั้นก็ห่าง 2-0 นะครับจากจังหวะที่เปโดรปาโรเปิดบอลยาวเข้าไปในเขตโทษและเจมส์ดิสันจับบอลเนียนตาเหลือเกินนะครับตวัดยิงผ่านนิกิต้าไฮคินเข้าไปนะครับและมานำ 3-0 นะครับในช่วงนาทีที่ 60 นะครับ 60-61 นะจากจังหวะที่โดมินิกโซลันเก้นะครับยิงลูกจุดโทษเข้าไปนะครับโรกิมมาไล่มา 1 ประตูนะก็ยังมีโอกาสนะมีโอกาสที่จะพลิกในเลกที่2ได้จากประตูนี้แหละนะครับนาทีที่ 83 อูลิกซัสเนตนะครับได้บอลในเขตโทษนะแล้วก็โยกหลอกแนวรับสเปอร์ก่อนซัดตรงตะข่ายเป็น 1-3 นะครับซึ่งในเกมเลกที่2เนี่ยบอกได้เลยว่าพลาดไม่ได้แล้วนะครับจะต้องพลิกสถานการณ์ให้ได้อย่างน้อยนะครับชนะสเปอร์ให้ได้ 2-0 นะครับแล้วก็ไปลุ้นนะครับในเม็ดที่ 3 ต่อไปแต่จะไหวไหมนะครับตอนนี้ผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บนะครับก็ประกอบไปด้วยเดนิเอลบัสซี่แบ็คขวาคนเดียวที่ยังบาดเจ็บอยู่นะครับที่เหลือเนี่ยคือได้พักนะครับมาเต็มๆเพราะว่าลีกนอร์เวย์เนี่ยเขาเลื่อนนะเลื่อนให้นะครับเอื้อประโยชน์เหลือเกินนะครับความพร้อมทางฝั่งทีมเยือนสเปอร์บ้างนะครับสเปอร์เนี่ยคือจะบอกว่าในลีกเนี่ยคือไม่เอาแล้วไม่เอาอะไรแล้วจริงๆสำหรับสเปอร์มันเน้นยูโรปาลีกอย่างเดียวนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนไก่เดือยทองทั้งสเปอร์นะครับบอกได้เลยว่ามีลุ้นมากๆนะครับเพราะตอนนี้สเปอร์เป็นเต็งหนึ่งนะครับแต่เป็นเต็งหนึ่งแบบแหมไปดูฝั่งแมนยูนะอีกสายหนึ่งเนี่ยเขาก็มาดีเหมือนกันนะชนะบิลเบา 3-0 นะครับนอกจากนั้นนะครับอังเก้บอสเตโคกูนะครับมีสถิติที่ดีมากๆในการคุมทีมของเขาทุกสโมสรนะครับปีที่ 2 ที่ฮังเก้คุมทีมจะต้องมีอย่างน้อย 1 แชมป์โอ้โห เป็นสถิติที่แหมแฟนสเปอร์นี่ก็แบบ เนื้อเต้นเลยใช่ไหมนะครับส่วนตัวผมเองนะผมบอกได้เลยว่าผมเนี่ยเชียร์สเปอร์แบบไหนสเปอร์แบบว่าในยุคนะครับตั้งแต่สมัยยุค 90 เนาะดาเลนเอเดอร์ตันเจเกนคริสมันเท็ดดี้เชียงแฮมอะไรประมาณนั้นพอแกสคอย ชอบดูสมัยนั้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าผมเนี่ยเป็นแฟนคลับของซอนฮึงมินนะครับนักเตะเอเชียที่ยังไม่เคยคว้าแชมป์รายการใหญ่ได้เลยสักครั้งในชีวิตในครั้งนี้อาจจะมีโอกาสก็ได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าจำแฮร์รี่เคนได้ไหมอยู่กับสเปอร์ไม่เคยได้แชมป์ตอนนี้ได้แชมป์บุนเดสลีกาไปแล้วมันปลดล็อกแล้วไงปีนี้สเปอร์อาจจะเป็นปีที่ปลดล็อกได้นะครับก็หวังนะหวังว่าจะนะครับมีโอกาสคว้าแชมป์ในรายการนี้ด้วยนะครับในลีกนัดล่าสุดนะครับสเปอร์เนี่ยก็เรียกได้ว่านะครับทิ้งไม่เอาแล้วนะครับไม่เอาแล้วก็คือไปเจอกับเวสต์แฮมนะครับแล้วก็เสมอกันไป1-1นะครับคือเคยชนะเวสต์แฮมมา 4-1 นะครับในนี้ไปเยือนนะครับได้ประตูขึ้นนำจากวิสันออเดอร์แบร์นะครับ 1-0 นะครับเวสต์แฮมมาตีเสมอได้ในนะครับช่วงนาทีที่ 28 นะครับแล้วก็จบเกมไปด้วยสกอร์นี้เลยนะครับ อังเก้เนี่ยก็ให้สัมภาษณ์นะบอกว่าผมภูมิใจกับความพยายามของนักเตะนะการเปลี่ยนตัวเยอะนะครับเพราะในนี้ส่งตัวสำรองลงเยอะนะครับก็มีผลกับทีมอยู่แล้วนะครับทั้งเรื่องจังหวะและทีมความสม่ำเสมอด้วยนะครับเราผิดหวังกับประตูที่เสียไปโดยรวมเราจัดการแนวรุกของเวสต์แฮมได้ดีนะแล้วก็เวสต์แฮมในมีอาวุธนะครับการเข้าทำที่ค่อนข้างดีนะครับในส่วนของการบาดเจ็บของโซลากี้และเมดิสันนะครับที่ถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมที่ชนะโบโดกิมเนี่ยก็นะครับเมื่อกี้ก็บอกว่าโซลันกี้กำลังดีขึ้นเรื่อยๆนะครับทีมแพทย์มั่นใจว่าเขาจะพร้อมในเกมวันพฤหัสส่วนเจมส์เนี่ยไม่สู้เท่าไหร่ยังรอผลให้แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งนะก็คงพูดได้เต็มปากว่าไม่ค่อยจะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับนักเตะที่มีปัญหาการบาดเจ็บนะตอนนี้นะก็จะมีเจมส์เมดิสันโดมินิกโซลันกี้ซึ่งเราเช็คฟิตนะครับลูคัสเบิร์กวาลพักตลอดช่วงที่เหลือไปแล้วนะครับและส่วนที่เจ็บอยู่ก็จะมีซองฮิมินและราดูดากูชินนะครับ Head to Head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีมนะครับเคยเจอกันมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็คือสเปอร์ชนะไป 3-1 ก่อนในบ้านนะครับสเปอร์ยิงได้อย่างน้อย 1 ประตูใน 7 นัดหลังสุดนะครับโบโดกิมยิงได้อย่างน้อย 1 ประตูใน 16 นัดหลังสุดนะครับโบโดกิมชนะในบ้านมา 8 นัดรวดแล้วโบโดกริมไม่แพ้ใครในบ้าน 9 นัดหลังสุดนะครับถ้าโบโดกริมยิงนำก่อน 1-0 ในบ้านโอกาสชนะ 92% นะครับถ้าสเปอร์ยิงนำก่อน 1-0 จากการเล่นเป็นทีมโอกาสชนะ 76% นะครับโบโดกริมมีค่าเฉลี่ยยิงประตูในบ้านอยู่ที่ 3.12 ประตูต่อนัดโคตรเยอะเลยนะครับส่วนสเปอร์นะครับมีค่าเฉลี่ยในการยิงประตูเวลาเป็นทีมเยือนอยู่ที่ 1.85 ประตูต่อนัดนะครับอันนี้ก็เป็นสถิตินะในส่วนของนักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับไปกันทางฝั่งโบโดกิมก่อนนะครับโบโดกริมเนี่ยเป็นอูลิกชาเนสนะครับกองกลางวัย 32 ปีชาวนอร์เวย์นะครับนัดที่แล้วเนี่ยยิงใส่สเปอร์ไป 1 ลูกตอนนี้ลงเล่นทั้งหมด 25 นัดทุกรายการยิงไป 10 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์ด้วยนะครับสถิติในการเจอกับสเปอร์นะเจอกันมา 1 ครั้งยังยิงไม่ได้แล้วก็นะครับแอสซิสต์ไป 1 ลูกด้วยนะครับ สเปอร์นะครับหลังจากที่โอ้โหหลายๆคนเริ่มกลับมาเจ็บอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นทางนะครับเจมส์แมดิสันนะครับในส่วนของโดมินิกโซลันกี้นะรวมถึงซองฮงมินนะเพราะฉะนั้นอันนี้ฝากความหวังไว้ที่แบรนดอนจอห์นสันนะครับในที่แล้วยิงประตูใส่โบโดกิมด้วย ตอนนี้ลงเล่นให้กับสเปอร์ไปทุกรายการ 47 นัด ยิงไป 17 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์ถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับเป็นคนที่แอสซิสต์และยิงประตูให้ทีมเยอะที่สุดแล้วตอนนี้นะครับในการเจอกับโบโดกริมนะครับเจอกันมา 1 ครั้งนะที่แล้วยิงไป 1 ประตูด้วยนะครับน่าสนใจจริงๆนะนัดนี้นะครับแค่ประคองทีมเสมอก็เข้ารอบแล้วสำหรับสเปอร์นะครับซึ่งเป็นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้นะครับเป็นทางฝั่งโบโดกิมก่อนนะครับแม้ว่าจะพลาดนะครับในนัดแรกแต่การได้ประตู away goal จากโอลิชาเนตในนาทีที่ 83 ยังทำให้ทีมเนี่ยมีความหวังในการลุ้นที่จะพลิกสถานการณ์ได้เช่นกันในความได้เปรียบก็คือการเล่นในบ้านนะครับสภาพอากาศค่อนข้างหนาวนะสำหรับนอร์เวย์นะครับสนามหญ้าเทียมที่มีความคุ้นเคยมากกว่านะครับอาจจะเคยสร้างเซอร์ไพรส์มาแล้วนะในการถล่มโรม่าของโชเซ่ มูรินโญ่ 6-1 นะครับในปี 2021 ด้วยนะครับโดยวันนี้จะมาในแผน 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูมือ1นะครับนิเกต้าไฮคินกองหลัง4คนแบ็คขวาฟรีกไซโยโวนะครับเซนเตอร์ฮาฟ2คนใช้โอดินบิยอฟทุสที่หายเจ็บกลับมาเยือนคู่กับยอสไตกุนเดอร์เซนนะครับขออภัยส่วนแบ็คซ้ายจะเป็นฟรีกอันเดบิยอคานนะครับ กลาง3คนนะครับนำโดยกัปตันแพทริกเบิร์กนะครับฮาคอนเอฟเยนที่ถูกแบนในที่แล้วกลับมาลงเล่นคู่กับอูริกชาเนตนะครับที่ยิง1ประตูนัดที่แล้วด้วยนะครับ ข้างหน้า3คนนะครับปีกขวาโอเล่ดิลิกนะครับดิลิกบอมเบิร์กนะครับตรงกลางเป็นแคสเปอร์ฮอกนะครับดาวซัลโวประจำทีมทางซ้ายใช้ไอแซคดิฟวิดเดอร์มอร์นะครับโอ้โหชื่อแต่ละคนเนี่ยไปทางสแกนดิเนเวียนทั้งนั้นเลยนะครับไปกันทางฝั่งทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์กันบ้างนะครับทีมเยือนจากพรีเมียร์ลีกนะครับสร้างความได้เปรียบไว้พอสมควรนะในการชนะ 3-1 ในบ้านนะครับแถมกลางสัปดาห์พักตัวผู้เล่นหลายคนด้วยแต่ว่าต้องระวังไม่ควรแพ้นะครับถึง2ลูกนะการเล่นแบบ play safe จนเกินไปก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้มีโอกาสพลิกล็อกได้ด้วยนะครับ นัดนี้นะครับน่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูมือ1กิโยวิคาริโอนะครับหลัง4คนแบ็คขวาเปโดปาโลเซนเตอร์ฮาฟนะครับคริสเตียโรเมโรกับมิกกี้ฟันเดอร์เฟนทางซ้ายเดซินี่อูโดกี้นะครับกลาง3คนอีบิซูมาโรดิโกเบนคูนะครับและเดยันคูลูเซฟกี้นะครับจะเป็นตัวทำเกมนะครับข้างหน้า3คนทางขวาเบรนดอนจอห์นสันนะครับหน้าเป้าเนี่ยโซลกี้น่าจะกลับมายืนได้นะและทางซ้ายนะครับใช้มาติสเตลก่อนนะครับ ทัศนะนัดนี้นะครับสเปอร์ยังไงก็ได้เปรียบเยอะครับฟอร์มการเล่นนะครับจะในพรีเมียร์ลีกจะน่าจะไม่ดีใช่ไหมแต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับคือเขาทิ้งไปแล้วแหละแล้วเขาก็เอาตัวผู้เล่นนะครับทุกอย่างมาทุ่มกับรายการนี้นะครับสเปอร์น่าจะบุกมาชนะได้2-0นะครับหากชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ของน้องเพจไปดูบอลยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube นะครับเพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ สำหรับใครที่เป็นแฟนบอล Liverpool นะครับแล้วอยากจะไปฉลองแชมป์นะครับดู Liverpool preseason นะครับที่ฮ่องกงนะครับตอนนี้เปิดจองเรียบร้อยแล้วนะครับวันที่ 24-27 กรกฎาคม 2568 นะครับ 42,900 บาทนะครับที่นั่งเนี่ยเป็น Cat A นะครับแถบสีเหลืองนะครับเรียกได้ว่าชัดแจ๋วเลยนะครับหากท่านใดสนใจนะครับ1ท่าน 42,900 บาทนะครับเดินทางวันที่ 24 กรกฎาคมนะครับ4วัน3คืนก็สามารถแอดไลน์ gotostadium นะครับสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเพราะว่าทริปนี้เนี่ยรับโอ้โหจำนวนจำกัดจริงๆนะครับแต่ว่าใกล้ปิดทริปแล้วนะผมประกาศไป 1 วันตอนนี้นะครับจองเข้ามาเนี่ย12-13 ท่านแล้วอาจจะต้องเปิดอีก1กลุ่มนะครับยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ไปเริ่มกันที่ข่าวการทัวร์เอเชียนะครับของทีมอาร์เซนอลกันนะครับทางเพจไปดูบอลนะครับเราก็มีการจัดทัวร์ด้วยนะครับแมตช์นี้นะซึ่งสนามที่แข่งก็คือสนามแห่งชาติของสิงคโปร์เลยนะครับเราจัดกันมา2ปีแล้วสมัยลิเวอร์พูลมาวันนี้นะครับเราได้ที่นั่งที่ดีมากๆนะครับหลังซุ้มมานั่งสำรองของทีมอาร์เซนอลแบบนี้เลยนะครับจะเห็นนักเตะอย่างใกล้ชิดถ่ายรูปก็สวยนะครับมุมภาพสนามก็ดีนะครับเราอยู่ที่บล็อก136นะครับหากท่านใดสนใจนะครับ1ท่าน 36,500 บาทเดินทาง26 27 28 กรกฎาคมนะครับรับแค่30ท่านแต่ถ้ามาเป็นคู่นะรับไปเลยนะครับเหลือท่านละ 35,900 บาทนะครับรีบจองเข้ามาได้เลยนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยจองกันไปครึ่งนะครับครึ่งทริปแล้วนะฮะเหลืออีกไม่เท่าไหร่ไม่กี่ที่นั่งเท่านั้นเองนะครับสนใจก็แอดไลน์ gotostadium หรือค้นหาเพจไปดูบอลใน Facebook ได้เลยนะครับ